วีระชัย จารย์รัตน์ครับผม ก็ชื่อเล่นชื่อบุ๊กครับ ในส่วนตัวผมก็เรียนจบที่ คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผมโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบ อ่านหนังสือแล้วก็ชอบเทคชอบตัวหนังสือโดยเฉพาะการแต่งกลอนนะครับพวกวรรณกรรมเนี่ยครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ใน subject ของ exhibition นี้ที่ส่วนใหญ่เป็นงาน sculpture ใน ที่แจ้งนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราทำเป็นกระดาษคอนกรีต ที่มันเป็น ready-made ที่เกี่ยวกับ พื้นที่จริงบนบนดอยครับมันก็มีเนาะในเชิงหนึ่งที่เราเห็นเห็นกันอยู่ครับ ก็เลยคิดว่า เราทำเป็นรูปแบบของวรรณกรรมดีกว่าแต่วรรณกรรมในที่นี้อาจจะเป็น เหมือนเราเป็นตัวแทนของ อ่าธรรมชาติที่ ที่เผาไหม้ที่อะไรจนเป็น ผลทางมลภาวะทางอากาศนะครับ โดยพื้นที่เนี่ยมันก็เอื้อกันกับสถานที่ติดตั้งก็คือ เหมือนเหมือนเรามาไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เนี่ยมันจะมีบทในการสวดมนต์ในการพูดกล่าว ถ้าเรา เราไม่ได้ตั้งใจจะมาไหว้เราก็คงจะเดินผ่านแต่เมื่อเรา ตั้งใจที่จะไหว้ศาลเนี่ย เหมือนกับบทท่องบทสวดคาถามันก็จะขึ้นอยู่ในหัวเรา ก็เปรียบเสมือนกับวรรณกรรมที่ผมแต่งขึ้นมาเนี่ยถ้าคนมองผ่านๆเผินๆก็คงเป็นแท่งปูนธรรมดาครับแต่พอคนได้อ่านมันก็จะมีผัสสะสมบัติสำนวนอยู่ใน ตัววัสดุที่ผมได้สร้างสรรค์ขึ้นมาครับผม ตัวศิลปะ ที่เกิดจาก ศิลปินหลายๆท่าน แน่นอนว่าปัจเจก สุนทรียภาพของแต่ละคน จะมีความแตกต่างกันนะครับเราก็พูดกัน ตลอดแหละว่าหมอกควันไฟป่าอีกแล้วมลพิษ ค่า พี เอ็ม อีกแล้ว แต่จริงๆแล้วศิลปะมันมันเหมือนมากระเพื่อม ให้เกิดการจริงจังในการที่จะรับรู้แล้วก็ว่า หาหนทางนะมันมันถึง deadline หรือถึง กำหนดหรือต้องมีโปรเจกต์อะไรบางอย่าง มันไม่งั้นมันก็คงจะเนิบๆผ่านไปผ่านไปทุกปีครับ มันก็อาจจะเป็นแบบ เหมือนเหมือนแรงกระเพื่อมในการช่วยเตือน จิตสำนึกของคน หรือตรวจสอบอะไรบางอย่างที่ เราจะร่วมมือกันได้ไหมร่วมใจกันได้ไหมที่จะทำให้ปัญหาเหล่านี้มันเบาบางหรือแม้กระทั่งกลับไปเป็นเหมือน เหมือนเดิมที่ปัญหานี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อ ย้อนหลังไปสิบห้าปีได้ประมาณนี้ก่อนหน้านั้น ธรรมชาติในเชียงใหม่ หน้าร้อนก็ยังดีครับไม่ไม่มีหมอกควันเลย ครับผม